เรื่องเร่งด่วนในเวลานี้เนี่ยฝากบอกพี่น้องว่าที่เมื่อสักครู่ผมบินใช้ฮอฝนหลวงบินสำรวจทั้งหมดเนี่ยฮอไม่สามารถลง drop อะไรให้พวกท่านได้แต่ว่าผมรับรู้แล้วว่าจุดไหนบ้างที่พวกท่านเดือดร้อน ซึ่งผมสั่งการไปยังแม่ทัพภาคสี่แล้วนะครับบ่ายนี้เราจะเข้าไปถึงพวกท่านนะครับ คือผมเข้าใจว่าหากเป็นผู้ป่วย คนแก่และเด็กต้องการออกจากพื้นที่เราจะส่งเราได้รับความร่วมมือจากสมาคมเจ็ตสกีแต่ส่งเจ็ตสกีไปรับพวกท่านหรือเรือท้องแบนจากกรมประมงและกองทัพเรือเข้าไปรับพวกท่านนะครับส่วนท่านที่ยังห่วงทรัพย์สินท่านที่ยังอยู่อาคารสูงหรือบ้านหลายชั้นเดี๋ยวเราจะลำเลียงอาหารไปส่งพวกท่านในวันนี้นะครับวันนี้เรา set zero ใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะเข้าบูรณาการแบบแบบแบบเป็นรูปธรรมนะครับมีมีหน่วยบัญชาการที่ชัดเจนที่มีแม่ทัพภาคที่สี่เป็น ผู้ควบคุมหน่วยปฏิบัติการทั้งหมดนะครับทั้งหมดอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ทั้งหมดอยู่ที่แม่ทัพภาคสี่ที่จะสั่งการแต่ว่า center ทั้งหมดอยู่ที่ผมวันนี้ผมจะควบคุมเองจนสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับ
แต่ก่อนนี้มันเจอปัญหาไหมคะทำให้เหตุการณ์มันเป็นลักษณะแบบนี้น้ำขึ้นสูงและชาวบ้านติดอยู่จำนวนมาก
คือคือในรอบรอบในรอบประวัติศาสตร์เลยหาดใหญ่นะครับ เนื่องจากสมัยก่อนที่น้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ยเราจะไม่มีการสร้างคอคลองระบายน้ำที่เรียกว่าคลองรอหนึ่ง พอเราเราสร้างเสร็จแล้วเราสามารถระบายน้ำได้หนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง สามพัน นะครับลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเรามีความมั่นมั่นใจว่าถ้ามันเป็นน้ำท่วมเหมือนสมัยก่อนมันสามารถระบายผ่านคลองอุตภเปาได้คลองเดิมอยู่แล้วแล้วก็คลองคลองอ่าคลองรอหนึ่งได้อยู่แล้วแต่เนื่องจากว่าปริมาณฝนมันตกมาทุกทิศเลย นะครับ มันตกมาทุกทิศแต่มันระบายออกได้ทิศเดียว นะครับคือคลองอุตภเปาและคลองรอหนึ่งเท่านั้น นะครับผมคาดการณ์ว่าเมื่อเมื่อเมื่อที่ผมมาวันครั้งแรกเนี่ยผมคาดการณ์ว่าถ้าฝนไม่ตกหนักเนี่ยสถานการณ์เมื่อวานกับวันนี้มันจะเบาบางปรากฏว่าฝนตกหนักที่อำเภอสะเดาอีกนั้นปริมาณน้ำที่ผ่านมาจากอำเภอสะเดาผ่านคลองอุตภเปามันมีปริมาณมากกว่าเดิม มากกว่าประวัติศาสตร์มันถึงทำให้น้ำที่ที่เขตอยู่ในเขตอำเภอเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยซึ่งเป็นรูปกระทะอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันล้น มันล้นถึงท่วมสูงขึ้นนะครับปัญหาณเวลานี้นี่สถานการณ์ทุกอย่างเราเข้าใจเมื่อเช้าผมมีการประชุมนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านซูมสั่งการนะครับผมในฐานะที่ควบคุมหน่วยปฏิบัติการตรงนี้ก็สั่งการแบ่งงานชัดเจนแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องว่าภายในสามวันเนี่ยสถานการณ์น่าจะควบคุมสู่ภาวะที่มันคลี่คลายลงนะครับ